อัปเดตล่าสุด Untitled Boxing หมัดใหม่ของคาโมงาวะยิมมาแล้ว แล้ว nerf buff ของสไตล์ใหม่สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับหมัดใหม่ของคาโมงาวะ ulti ของคาโมงาวะทำให้ลดเลือดตัวเอง แต่จะเพิ่ม damage ของ ultimate M2 ของคาโมงาวะจะทำให้เลือดลดนะคะ แต่ยิ่งเลือดคาโมงาวะยิ่งลด M2 ยิ่งแรงขึ้นก็โดน nerf ความไวหมัดนะคะ ความไวหมัดเท่ารองการ์ด การเจาะเกราะของโกสเบาขึ้น การต่อยจะทำให้ติด stun นานขึ้น จะไม่ให้ตั้งโล่ได้นะคะ M1 ของสลักเกอร์ทำให้เจาะเกราะเบามาก M2 ก็ด้วยนะคะ ตอนนี้สลักเกอร์โดน nerf หนักมากฮิตแมนโดน nerf การเจาะเกราะนะคะ จะทำให้เลือดในเกราะลดลงน้อยด้วยฮอกถูก buff เล็กน้อยนะคะ backdash กับเกราะนะ buff แฮโลกาดหนาขึ้น โดน counter hit เบาลง M1 ช้าลงนะคะ คิมุระโดน buff โดน rework effect หมัด movement speed ลดน้อยลง แต่เพิ่ม stamina มาแทนนะคะ วูฟถูก buff ความไว M2 เพิ่มมากขึ้น เกราะทิกเกอร์โดน buff ultimate เพิ่มความไวของ M2 แต่ความเสียหายลดน้อยลง เกราะหนาขึ้น